ความจนหมายความว่ามีทรัพย์สินน้อย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความทุกข์ไปตลอดเด้ ความรวยหมายความว่ามีทรัพย์สินหลาย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความสุขเสมอไป ความพอเพียงหมายความว่ามีส่ำที่จำเป็น กะบ่ได้หมายความว่าทุกข์หรือสุข เขาว่ากันว่าขุนนางกินน้ำจากขันทองคำเทียบกับชาวนากินน้ำจากกะลาบักพร้าว ถ้าว่าพอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขได้คือกัน ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุข อยู่กับหมู่ที่ดี ครอบครัวและก็คนที่ฮักเขา ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า หม่องใดมีความสุขให้พาเจ้าของไปอยู่หม่องนั่น นี่ละเขาเอิ้นว่าสุขตามต้นทุน สุขไผสุขมัน สุขส่ำที่ชีวิตเฮาพอสิหาได้เฮ็ดได้ สุขแบบเฮากับสุขแบบเขา สุดท้ายมันคือความสุขส่ำกัน สิรวยล้นฟ้าหรืออยู่เถียงนาฮ้างๆ ถ้ามีความสุขก็คือสุข นี่ละความจริงชีวิตเฮา ตอนมีเงินอย่าไปเหยียดหยามคนอื่น ตอนเบิดเงินก็อย่าดูถูกเจ้าของ ตอนมีอำนาจอย่าหลงตัวเองหลายเกินไป ตอนไร้อำนาจก็อย่าฟ้าวท้อแท้สิ้นหวัง จื่อไว้เด้อ ฝนบ่ได้ตกซุมื้อ ชีวิตเฮาบ่ได้อับจนตลอดไป ภูเขาก็บ่ได้เขียวตลอดปี ทุกข์ได้เดี๋ยวมันก็สุขได้ ล้มได้เดี๋ยวก็ลุกได้ เจ็บปานใดเศร้าปานใดมันก็ผ่านไป ความขยันบ่เคยเฮ็ดให้คนอดตาย หัดยินดีกับคนอื่นเขาแน่ อย่ามีแต่ขัดขวาง หัดให้กำลังใจเจ้าของในยามบ่สมหวังอย่างตั้งใจ มื้อนี้อาจบ่สมหวังคือคนอื่นก็อย่าไปทุกข์ใจ ต้องมีจักมื้อล่ะที่เฮาสิสมหวัง ซุสิ่งซุอย่างมันเกิดได้จบได้ รวยได้ก็จนได้ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งฮู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้ แต่เวลามีเงินหลายปานใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้ บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลว ตอนผิดหวัง ตอนเจ็บป่วย ก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน บ่คาดหวัง บ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป เพราะฮู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้น เพราะฮู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเฮาดีท่อเฮาดูแลเจ้าของดอก บ่มียาชนิดใดรักษาเฮาได้ดีท่อกำลังใจจากเฮาเอง การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำเป็น เพราะบ่ฮู้ว่าเศรษฐกิจสิดีหรือย่ำแย่ การมีสำรองไว้นั่นดีที่สุด การเข้าสังคมเริ่มน้อยลง เพราะเริ่มอิ่มโตกับชื่อเสียง ขออยู่ในมุมสงบสงบแบบธรรมดาธรรมดาของเฮาก็พอ รู้จักคำว่าให้อภัย แม้ว่าการให้อภัยบ่เฮ็ดให้เขามีความสุข แต่มันเฮ็ดให้เฮามีความสุข การปล่อยวางจั่งเป็นทางออกที่ดีที่สุด สิ่งของเริ่มสะสางหลายกว่าสะสม อิหยังขายได้ขาย อิหยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นให้ได้ก็ให้ อิหยังบ่ได้ใช้ก็ทยอยถิ่มไป เพราะเริ่มฮู้ว่าของพวกนี้บ่แม่นความสุขที่แท้จริง เรียนรู้และเข้าใจสัจธรรม มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา จักมื้อต้องฮอดมื้อของเฮา บ่ช้าก็เร็ว การฝึกและเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนดีที่สุดแล้ว